สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกเนื้อหากันอีกครั้งนะครับ วันนี้เรามีเอกสารที่น่าสนใจมาก เป็นสำเนาจากหนังสือเก่าแก่เล่มหนึ่ง ชื่อว่า หนังสือเทศพระประมัดโพ เป็นพระนิพนธ์ของสมเด็จพระสังฆราชพุทธเทวะแห่งวัดราชประดิษฐ์ครับ พอได้ดูสำเนานี้แล้วนะครับ ทั้งหน้าปกทั้งคำนำก็ระบุว่าพิมพ์ครั้งแรกนี่พ.ศ. 2465
โห ก็คือ100กว่าปีมาแล้วนะคะเนี่ย
ใช่ครับ100 กว่าปีเลย เนื้อหาข้างในนี่เป็นพระธรรมเทศนา3กันเลยครับ ที่ท่านแต่งขึ้นเฉพาะสำหรับเทศในวันวิสาขบูชา แบ่งเป็นชาติกถา คือเรื่องประสูติแล้วก็อภิสัมโพธิกถา เรื่องตรัสรู้
แล้วก็ปรินิพพานกถาว่าด้วยการดับขันธปรินิพพาน ครบเลยนะคะ พุทธประวัติสำคัญสำคัญ
ครบเลยครับ จุดมุ่งหมายของเราวันนี้ก็คือ จะลองมาพิจารณามาแกะดูเนื้อหาทั้ง 3 กันนี้นะครับ ลองสกัดเอาแนวคิดหลักๆ หรืออาจจะมีเกร็ดเล็กๆน้อยๆอะไรที่น่าสนใจที่สะท้อนมุมมองของสมเด็จพระสังฆราชในยุคนั้น ลองดูกันครับว่าพุทธประวัติหลักธรรมเมื่อ100 ปีก่อนเนี่ยท่านถ่ายทอดออกมายังไง งั้นเราเริ่มกันที่กันแรกเลยไหมครับ ชาติกถาเรื่องการประสูติ
ได้เลยค่ะ
คือการเริ่มเทศนานี้น่าสนใจนะครับ ไม่ได้เริ่มที่ตอนประสูติเลย แต่ย้อนไปถึงตอนที่พระโพธิสัตว์ยังอยู่บนสวรรค์ชั้นดุสิตแล้วก็กำลังพิจารณาว่าจะลงมาจุติเมื่อไหร่ ที่ไหนยังไง มีพูดถึงปัญจมหาวิโลกนะด้วยครับ การพิจารณาใหญ่ 5 อย่าง
ใช่ค่ะ การเริ่มต้นแบบนี้มันทำให้เห็นเลยว่าการประสูติของพระพุทธเจ้าเนี่ยไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ แต่เป็นการเตรียมการมาอย่างดี มีการพิจารณาองค์ประกอบสำคัญ 5 อย่าง คือการเวลาที่เหมาะสม ทวีปที่จะไปเกิด ประเทศหรือดินแดน ตระกูล แล้วก็พระมารดา คือมันสะท้อนว่าทุกอย่างถูกกำหนดมาด้วยบุญบารมีที่สั่งสมมานะคะ
อ๋อ ครับครับ
และพอตัดสินพระทัยแล้ว การประสูติที่ลุมพินีวันก็มีเรื่องราวที่ถือเป็นบุพนิมิตหลายอย่างเกิดขึ้น
อย่างเรื่องที่พอประสูติปุ๊บก็ทรงดำเนินได้7ก้าวเลย แล้วก็เปล่งวาจาที่เรียกว่าอาสภิวาจา อันนี้เป็นเรื่องที่ได้ยินบ่อย
ใช่ค่ะ อาสภิวาจาที่แปลความหมายได้ว่า เราเป็นผู้เลิศในโลก ผู้เจริญที่สุด ผู้ประเสริฐที่สุด ชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย ภพใหม่ไม่มีอีกแล้ว
ๆ ครับ แล้วเรื่องนี้ในมุมของกันเทศนี้ มีความหมายเชิงสัญลักษณ์ยังไงบ้างครับ
คือเหมือนเป็นการประกาศเป้าหมายเลยค่ะว่า การลงมาครั้งนี้เนี่ยเพื่ออะไร เพื่อการบรรลุธรรมสูงสุด แล้วก็เพื่อช่วยเหลือสรรพสัตว์ให้พ้นทุกข์ ไม่ใช่แค่การเกิดธรรมดา ส่วนการเดิน7ก้าวก็ มักจะมีการตีความเชื่อมโยงไปหลายอย่างนะคะ อาจจะหมายถึงการประกาศธรรมใน7แคว้นใหญ่ หรือการบรรลุโพชฌงค์7ทั้งหมดก็เป็นนัยยะถึงภารกิจในอนาคตของพระองค์ค่ะ
อ๋อ เข้าใจครับ มีอีกเรื่องที่มักจะมาคู่กันคือเรื่องอสิตดาบส
ค่ะ กาลเทวิลดาบส
ใช่ครับ ที่ท่านมาเยี่ยมแล้วก็เห็นลักษณะพิเศษบางอย่างในพระกุมารทำลายได้แม่นเลย แต่กลับมีอาการทั้งดีใจทั้งเสียใจออกมา ตรงเนี้ยน่าสนใจนะครับ
อืม ใช่ค่ะ คืออสิตาดาบสท่านเห็นมหาปุริสลักษณะ 32 ประการ ซึ่งตามความเชื่อโบราณเนี่ย ถ้าใครมีลักษณะนี้ ถ้าอยู่ครองเรือนก็จะได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ แต่ถ้าออกบวชก็จะได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแน่นอน
ครับผม
พอท่านเห็นปุ๊บ ก็รู้เลยว่าพระกุมารต้องตรัสรู้แน่ๆ ก็เลยดีใจ เกิดปีติ แต่ที่ร้องไห้ก็เพราะว่า ท่านรู้ตัวว่าแก่มากแล้ว จะอยู่ไม่ทันฟังธรรมจากพระองค์แน่ๆ
โห
ค่ะ มันเป็นฉากที่แสดงถึงความปรารถนาในธรรมอย่างมากเลยนะคะ ขนาดเป็นผู้ทรงฌานแล้ว ก็ยังเสียดายที่จะพลาดโอกาสฟังธรรมจากพระพุทธเจ้า
นอกเหนือจากเรื่องราวที่เป็นปาฏิหาริย์หรือเรื่องบุพนิมิตพวกนี้แล้วเนี่ย ในชาติเทคฐานนี้สมเด็จพระสังฆราช ท่านเชื่อมโยงเรื่องการเกิดเข้ากับหลักธรรมยังไงบ้างครับ
ประเด็นสำคัญที่เทศนานี้ชี้ให้เห็นเลยก็คือ แม้การเกิดจะดูเป็นเรื่องน่ายินดี แต่ในทางธรรมแล้วเนี่ยชาติหรือการเกิดคือจุดเริ่มต้นของกองทุกข์ทั้งปวงเลยค่ะ ตามหลักปฏิจจสมุปบาท พอมีเกิดมันก็ต้องมีแก่ มีเจ็บ มีตายตามมาเป็นธรรมดา
อืม ครับ
แล้วก็ยังมีความทุกข์ทางใจอื่น ๆ อีกการพลัดพราก ความโศกเศร้า การที่ท่านเล่าเรื่องประสูติที่ดูพิเศษมาก ๆ เนี่ย ก็เหมือนเป็นการปูพื้นไปสู่การเห็นความจริงข้อนี้ ซึ่งมันจะเป็นแรงผลักดันให้พระองค์ค้นหาทางดับทุกข์ต่อไป
อ๋อ คือใช้เรื่องราวพิเศษ มันนำไปสู่ปัญหาพื้นฐานของชีวิต
ใช่ค่ะ แล้วก็ยังเน้นย้ำด้วยว่าการมาเกิดครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องธรรมดา แต่เป็นผลจากการบำเพ็ญบารมีมานานมาก นับภพนับชาติไม่ถ้วน ก็เพื่อเป้าหมายสูงสุดคือการหลุดพ้นนี่แหละค่ะ
เข้าใจแล้วครับ กันแรกนี้เหมือนวางรากฐานเลย แสดงความพิเศษของการมา แล้วก็ชี้ให้เห็นปัญหาคือทุกข์จากการเวียนว่ายตายเกิด ซึ่งจะนำไปสู่การแสวงหาในกันต่อไป งั้นเรามาต่อกันที่กันที่2เลยนะครับ อภิสัมโพธิกถาว่าด้วยการตรัสรู้
ค่ะ
จุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้เจ้าชายสิทธัตถะตัดสินพระทัยออกผนวดหรือที่เรียกว่ามหาภิเนษกรมเนี่ย อะไรคือจุดประกายครับในเทศนานี้
ก็คือเหตุการณ์ที่ท่านได้ทอดพระเนตรเห็นเทวทูตทั้งสี่ค่ะ ตอนที่เสด็จประพาสอุทยาน
เทวทูตทั้งสี่
ค่ะ แต่ว่าอันที่จริงคำว่าเทวทูตในที่นี้ไม่ได้หมายถึงทูตจากสวรรค์จริง ๆ นะคะ แต่เป็นเหมือนนิมิตหมายที่ทำให้พระองค์ทรงเห็นความจริงของชีวิต คือเห็นคนแก่ คนเจ็บ แล้วก็คนตาย
อ๋อครับ
ซึ่งทำให้พระองค์สลดพระทัยว่า โอ้ ไม่ว่าใครก็หนีสภาพแบบนี้ไม่พ้น แต่พอเห็นเทวทูตที่ 4 คือสมณะหรือนักบวชที่มีอาการสงบสำรวม
อืม
ก็เลยทรงเกิดความคิดขึ้นมาว่า เอ๊ะ หรือว่าการบวชนี่แหละ คือทางที่จะนำไปสู่ความพ้นทุกข์ได้
เป็นแรงบันดาลใจสำคัญเลย
ใช่ค่ะ เลยตัดสินพระทัยสละราชสมบัติ สละความสุขทางโลกทุกอย่างออกผนวด ทั้งๆที่คืนนั้นพระโอรสราหุลเพิ่งประสูติด้วยซ้ำ
ครับ หลังจากออกผนวดแล้ว เส้นทางการแสวงหาของพระองค์เป็นยังไงต่อครับ ในเทศนานี้เล่าไว้ละเอียดไหม
เล่าละเอียดพอสมควรเลยค่ะ คือท่าน ลองผิดลองถูกเยอะมาก เริ่มจากไปศึกษาในสำนักอาจารย์ดัง ๆ ยุคนั้นอย่างอาลาลดาบท อุทุกดาบท ก็เรียนจนจบหลักสูตรของอาจารย์ได้สมาบัติขั้นสูงเลยนะคะ
ครับ
แต่ท่านก็พิจารณาแล้วเห็นว่า มันยังไม่ใช่ที่สุดแห่งทุกข์ มันแค่ข่มกิเลสไว้ชั่วคราว ไม่ได้ดับไปจริง
แสดงว่าสมาธิขั้นสูงอย่างเดียวในยุคนั้นยังไม่พอ
ๆ ยังไม่พอค่ะ จากนั้นท่านก็เลยเปลี่ยนแนวทาง หันไปลองธุรกิริยา
ธุรกิริยาคือการทรมานตนเอง
ใช่ค่ะ ทรมานร่างกายอย่างหนักเลย ซึ่งเป็นความเชื่อของนักบวชบางกลุ่มตอนนั้น ว่าจะช่วยชำระกิเลสได้ เช่น กัดฟัน กลั้นหายใจ อดอาหารจนผอมเหลือแต่หนังหุ้มกระดูก
อือหือ
แต่ทำอยู่ถึง 6 ปี ก็ทรงตระหนักด้วยพระปัญญาว่าวิธีนี้มันไม่ใช่ทางแล้ว มีแต่จะทำให้ร่างใจลำบาก จิตใจก็อ่อนล้า ไม่น่าจะตรัสรู้ได้
จุดนี้เองสินะครับที่นำไปสู่การค้นพบที่สำคัญมาก
ถูกต้องค่ะ พอท่านเลิกธุรกิริยา แล้วกลับมาเสวยพระกยาหารเพื่อบำรุงร่างกายให้แข็งแรง ซึ่งตอนนั้นปัญจวัคคีย์ที่เคยดูแลก็หมดศรัทธาหนีไปเลยนะคะ
ๆ ครับผม
พระองค์ก็ได้ค้นพบมัชฌิมาปฏิปทา หรือทางสายกลาง
ทางสายกลาง
คือการปฏิบัติที่ไม่ตึงเกินไป ไม่หย่อนเกินไป ไม่หมกมุ่นในความสุขทางกาม กามสุขลิกานุโยค แล้วก็ไม่ทรมานตนให้ลำบากเปล่า อัตตกิลมถานุโยค แต่เป็นการดำเนินจิตและกายไปในทางที่พอดีๆ ค่ะ สมดุล
แล้วทางสายกลางนี้เองที่นำไปสู่เหตุการณ์สำคัญในคืนวันเพ็ญเดือน 6 ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์
ใช่แล้วค่ะ หลังจากที่ทรงรับข้าวมธุปายาสจากนางสุชาดาทำให้มีกำลังวังชาขึ้นมา พระองค์ก็มีความมั่นพระทัยมาก ทรงรับหญ้าคาจากโสถิยพราหมณ์ มาปูลาดเป็นที่ประทับใต้ต้นโพ แล้วก็นั่งคัดสมาธิ ตั้งจิตอธิษฐานแน่วแน่เลยค่ะว่า แม้เลือดเนื้อจะเหือดแห้งไป เหลือแต่หนัง เอ็นกระดูกก็ตามที ถ้ายังไม่บรรลุธรรมที่ต้องการ จะไม่ลุกจากที่นี่เด็ดขาด
โห ความตั้งใจเด็ดเดี่ยวมากครับ
เป็นพลังสำคัญมากค่ะ
แล้วเหตุการณ์ในคืนนั้นมีอะไรเกิดขึ้นบ้างครับ
ในเทศนานี้ก็จะเล่าถึงการผจญมารค่ะ คือพญามารกับกองทัพมารยกมาขัดขวาง ซึ่งอันนี้ก็ตีความได้หลายแบบนะคะ อาจจะเป็นอุปสรรคภายนอกจริง ๆ หรือเป็นกิเลสในใจพระองค์เอง
อืม ครับ
แต่สุดท้ายก็ทรงเอาชนะได้ด้วยพระบารมีธรรมที่สั่งสมมา มีการอ้างแม่พระธรณีเป็นพยาน ตำนานพระแม่ธรณีบีบมวยผม
ครับ
พอมารพ่ายแพ้ไปแล้ว จิตก็สงบ ตั้งมั่นดี ทีนี้ก็ทรงเริ่มบำเพ็ญเพียรทางจิต พิจารณาธรรมไปตามลำดับ จนบรรลุญาณหรือความรู้วิเศษเป็นขั้นๆ ตลอดทั้งคืนเลยค่ะ
ญาณที่ว่านี่มีอะไรบ้างครับ พอจะอธิบายให้เข้าใจง่ายๆหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ ตามลำดับในเทศนา คือในปฐมยาม หรือช่วงหัวค่ำท่านบรรลุปุพเพนิวาสานุสติญาณ
ระลึกชาติได้
ใช่ค่ะ ระลึกชาติในอดีตของตัวเองได้หมดเลย เห็นการเวียนว่ายตายเกิด พอถึงมัชฌิมยามหรือช่วงกลางคืน ก็บรรลุจุตูปัตตญาณ หรือที่เรียกว่า ตาทิพย์
ทิพยจักษุ
เห็นการเกิดการตายของสัตว์อื่น
ถูกต้องค่ะ เห็นว่าสัตว์ทั้งหลายเกิดตายเป็นไปตามกรรมของตัวเองทำให้เข้าใจกฎแห่งกรรมอย่างชัดเจน และสุดท้ายในปัจฉิมยามช่วงใกล้รุ่ง ก็ทรงบรรลุอาสวัคยญาณ
ญาณที่ทำให้หมดกิเลสค่ะ คือปัญญาที่ทำลายอาสวะหรือกิเลสที่มันหมักหมมอยู่ในใจให้หมดสิ้นไปเลย พออาสวะสิ้นแล้วก็คือการบรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยสมบูรณ์ค่ะ
การบรรลุญาณทั้งสามลำดับนี้มันสำคัญยังไงครับ ต่อการตรัสรู้
มันเหมือนเป็นกระบวนการทำความเข้าใจโลกและชีวิตอย่างถึงแก่นเลยนะคะ เริ่มจากเข้าใจอดีตตัวเอง ระลึกชาติ แล้วก็ไปเข้าใจกลไกที่ขับเคลื่อนสิ่งมีชีวิตทั้งหมดกฎแห่งกรรม และสุดท้ายก็คือเข้าใจวิธีที่จะดับต้นตอของปัญหาทั้งหมดคือกิเลส อาสวัคยญาณ พอเข้าใจครบวงจรแบบนี้การตรัสรู้ก็เกิดขึ้นค่ะ
อ๋อ เข้าใจกระบวนการแล้วครับ และสิ่งที่พระองค์ตรัสรู้หรือค้นพบในฐานะพระพุทธเจ้า ก็คือหลักธรรมสำคัญที่เราคุ้นเคยกันดี
ใช่ค่ะ นั่นคืออริยสัจสี่ความจริงอันประเสริฐ 4 ประการที่เป็นหัวใจของพุทธศาสนาเลย
มีอะไรบ้างนะครับ ทวนอีกที
ค่ะ ก็มีหนึ่งคือยอมรับว่าปัญหาความไม่สมบูรณ์มันมีอยู่จริงในชีวิต เกิดแก่เจ็บตายพลัดพรากอะไรพวกนี้ 2. สมุทัยคือหาสาเหตุของทุกข์ให้เจอ ซึ่งก็คือตัณหาความอยากในรูปแบบต่างๆ 3. นิโรธคือสภาพที่ทุกข์มันดับไปแล้ว เป้าหมายสูงสุดคือนิพพาน และ 4. มรรคคือวิธีปฏิบัติที่จะพาไปสู่การดับทุกข์ ซึ่งก็คือมรรคมีองค์8นั่นเองค่ะ
มรรคมีองค์8ที่ครอบคลุมทั้งปัญญาศีลสมาธิ
ใช่ค่ะ เป็นแนวทางปฏิบัติ 8 อย่าง
พอพิจารณาโดยรวมแล้วกันอภิสัมโพธิกถานี้ต้องการสื่ออะไรเป็นแก่นสำคัญที่สุดครับ
แก่นสำคัญก็คือการตรัสรู้เนี่ยไม่ได้มาง่ายๆ หรือบังเอิญนะคะ แต่เป็นผลของความเพียรพยายามอย่างยิ่งยวด วิริยะ การใช้ปัญญาพิจารณาอย่างลึกซึ้ง ปัญญา แล้วก็การค้นพบทางสายกลางที่ถูกต้อง ไม่ใช่เรื่องของอำนาจดลบันดาลจากภายนอก แต่เป็นการค้นพบสัจธรรมสากลด้วยพระองค์เอง และทางสายกลางหรือมรรคมีองค์8นี่แหละ คือแนวทางปฏิบัติที่ ทุกคนสามารถทำตามได้เพื่อความพ้นทุกข์จริง ๆ ค่ะ
ชัดเจนมากครับ จากประสูติสู่การแสวงหา ตรัสรู้ ตอนนี้เราก็มาถึงกันสุดท้ายแล้วนะครับ ปรินิพพานคถา เรื่องราวในช่วงท้ายๆของพระชนชีพพระพุทธเจ้า
ใช่ค่ะ หลังจากตรัสรู้แล้ว ท่านก็ใช้เวลาอีกตั้ง 45 ปีเผยแผ่ธรรมะนะคะ กันนี้ก็จะเล่าถึงเหตุการณ์สำคัญในช่วงท้ายๆ ตั้งแต่การปลงอายุสังขาร การเดินทางครั้งสุดท้ายจนถึงการปรินิพพานเลยค่ะ
มีคำสอนหรือเหตุการณ์ไหนที่ถือว่าสำคัญเป็นพิเศษในการสุดท้ายนี้ครับ
จุดที่สำคัญมากๆเลยและมักจะถูกยกมาพูดถึงบ่อยๆ ก็คือ ปัจฉิมโอวาทค่ะ
โอวาทครั้งสุดท้าย
ใช่ค่ะ เป็นพระดำรัสสุดท้ายที่ท่านให้กับพระภิกษุสงฆ์ที่เมืองกุสินาราก่อนจะปรินิพพาน ใจความสำคัญที่สุดที่ท่านย้ำเลยคือวยธรรมมาสังขาราอัปปมาเทนะสัมปาเทถะ
แปลว่าอะไรนะครับ
แปลว่า สังขารทั้งหลายคือสิ่งปรุงแต่งทั้งปวง มีความเสื่อมสลายไปเป็นธรรมดา ท่านทั้งหลายจงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิด
คำว่าความไม่ประมาทในที่นี้ ความหมายมันกว้างแค่ไหนครับ
กว้างมากเลยค่ะ อัปปมาทะหรือความไม่ประมาทในที่นี้ก็คือ การมีสติอยู่เสมอในการใช้ชีวิต ไม่เผลอ ไม่ปล่อยปละละเลย ในการทำความดี การละเว้นความชั่ว แล้วก็การฝึกฝนพัฒนาจิตใจตัวเองให้บริสุทธิ์ ไม่ว่าจะเป็นการเจริญสติ รักษาศีลทำสมาธิภาวนา หรือแม้แต่การทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด
ครอบคลุมหมดเลย
ใช่ค่ะ เหมือนเป็นคำเตือนครั้งสุดท้ายให้เห็นคุณค่าของเวลา โอกาสในการปฏิบัติธรรม ไม่ให้ประมาทนั่นเองค่ะ
นอกจากปัจฉิมโอวาทเรื่องความไม่ประมาทแล้ว มีหลักการสำคัญอะไรอีกไหมครับ ที่ท่านฝากไว้
อีกอย่างที่สำคัญมากคือ ท่านตรัสว่าเมื่อพระองค์ปรินิพพานไปแล้ว ไม่ต้องตั้งใครเป็นศาสดาแทนนะ
เอ้า แล้วจะยึดถืออะไรครับ
ให้ยึดถือพระธรรม คือคำสอน กับพระวินัย คือข้อปฏิบัติสำหรับพระสงฆ์ที่ท่านสอนไว้นั่นแหละ เป็นศาสดาแทนต่อไป
อ๋อ อันนี้สำคัญมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ เป็นการวางรากฐานให้พุทธศาสนาอยู่ได้ด้วยหลักธรรม ไม่ใช่ตัวบุคคลทำให้ทุกคนเข้าถึงและปฏิบัติได้
แล้วเหตุการณ์ปรินิพพานเองเกิดขึ้นที่ไหนอย่างไรครับ
หรือว่าป่าต้นสาละของพวกมลกษัตริย์ที่เมืองกุสินาราค่ะ ในคืนวันเพ็ญเดือน 6 ซึ่งน่าอัศจรรย์มากว่าเป็นวันเดียวกับวันประสูติและตรัสรู้เลย คือวันวิสาขบูชา
วันเดียวกันเลย
ค่ะ ท่านนอนแบบสีหไสยาสน์คือตะแคงขวาระหว่างต้นสาละคู่ ก่อนจะปรินิพพานท่านเข้าฌานสมาบัติตามลำดับเลยค่ะ ละเอียดมากตั้งแต่ขั้นต้นไปจนถึงขั้นสูงสุดคือนิโรธสมาบัติ แล้วก็ถอยกลับออกมาตามลำดับจนถึงฌานที่ 4 แล้วจึงเสด็จดับขันธปรินิพพานในระหว่างฌานนั้น
ในเทศนานี้มีการพรรณนาถึงบรรยากาศตอนนั้นไว้ไหมครับ
มีค่ะ เล่าถึงเหตุอัศจรรย์ต่างๆ ด้วย เช่น แผ่นดินไหว ดอกสาละบานผิดฤดูร่วงลงมาบูชา เหล่าเทวดาก็มาร่วมสักการะ แล้วก็บรรยายถึงความเศร้าโศกของพระภิกษุที่ยังเป็นปุถุชนอยู่ กับอาการธรรมสังเวชของพระอรหันต์ คือภาพเหล่านี้ก็สะท้อนความสำคัญยิ่งใหญ่ของการจากไปของพระบรมศาสดาค่ะ
การปรินิพพานนี้ในทางธรรมแล้ว สะท้อนสัจธรรมข้อไหนเป็นสำคัญที่สุดครับ
ข้อที่ชัดเจนที่สุดเลยก็คืออนิจจังค่ะ ความไม่เที่ยงแท้แน่นอนของทุกสิ่ง
ครับผม
ดับไปในที่สุด ไม่มีอะไรอยู่ค้ำฟ้า การปรินิพพานก็คือการแสดงความจริงข้อนี้ให้เห็นชัดๆเลย แต่สิ่งสำคัญคือต้องเข้าใจว่าการปรินิพพานของพระพุทธเจ้า ไม่ใช่การตายแล้วหายไปเฉยๆนะคะ
ครับ
แต่เป็นการเข้าสู่สภาวะ อนุปาทิเสสนิพพาน คือดับเชื้อแห่งทุกข์โดยสิ้นเชิง ไม่ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดอีกแล้ว เป็นเป้าหมายสูงสุดของการปฏิบัติธรรมค่ะ
หลังจากนั้นมีเหตุการณ์สำคัญอะไรเกิดขึ้นอีกครับ
หลังจากพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพอย่างยิ่งใหญ่แล้ว ก็มีประเด็นเรื่องการแบ่งพระบรมสารีริกธาตุหรือพระธาตุค่ะ
อ๋อ เรื่องแบ่งพระธาตุ
ใช่ค่ะ ตอนแรกนี่เกือบจะเกิดเรื่องใหญ่ กษัตริย์จากแคว้นต่างๆ ก็อยากได้ไปบูชาทั้งหมด เกือบจะรบกัน
ครับ
แต่มีพราหมณ์ผู้ใหญ่ท่านหนึ่งชื่อโทนพราหมณ์เข้ามาช่วยไกล่เกลี่ย แล้วก็ทำการแบ่งพระธาตุออกเป็น 8 ส่วนเท่าๆกัน ให้กับตัวแทนจาก 8 เมือง เอาไปสร้างสถูปเจดีย์บูชา
เป็นการแก้ปัญหาที่ดีเลยนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วการกระทำนี้ก็มีส่วนสำคัญมากในการเผยแผ่พุทธศาสนาให้กว้างออกไป เป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวพุทธในดินแดนต่างๆ มาจนถึงทุกวันนี้เลยค่ะ สรุปได้ว่าพระธรรมเทศนาทั้ง 3 กัน ที่สมเด็จพระสังฆราชพุทธเทวะ ท่านนิพนธ์ไว้นี้ ก็คือการร้อยเรียงพุทธประวัติตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะคะ ประสูติตรัสรู้ปรินิพพาน แล้วก็สอดแทรกหลักธรรมสำคัญในแต่ละช่วงได้อย่างเหมาะสมทำให้คนฟังเห็นภาพรวมทั้งชีวิตและคำสอนของพระพุทธเจ้าไปพร้อมกันเลยค่ะ
พอเราได้ลองสำรวจหนังสือเทศพระปรมัตถ์โพทั้ง3กันนี้แล้วก็ ทำให้เห็นภาพรวมที่ชัดเจนขึ้นจริง ๆ ครับ ทั้งลำดับเหตุการณ์พุทธประวัติ ทั้งหลักธรรมที่เป็นหัวใจสำคัญ ซึ่งถูกนำมาเรียบเรียงสำหรับเทศในวันวิสาขบูชา โดยสมเด็จพระสังฆราชเมื่อ100 กว่าปีก่อน ถือเป็นวิธีการสอนธรรมะที่น่าสนใจมากในยุคนั้นนะครับ
165 เนี่ยก็มีคุณค่าทางวัฒนธรรมด้วยนะคะทำให้เราเห็นภาษา สำนวน การเทศในสมัยนั้น แล้วก็เห็นความศรัทธา ความสำคัญของวันวิสาขบูชาของผู้คนยุคนั้น คำนำในหนังสือยังบอกด้วยว่า การพิมพ์ครั้งนั้นมีทั้งเจ้านาย ขุนนาง ผู้มีจิตศรัทธาช่วยกันสนับสนุน สะท้อนการร่วมมือกันเผยแพร่ศาสนาในสังคมไทยด้วยค่ะ
สุดท้ายนี้มีประเด็นที่น่าชวนคิดต่อนะครับ คือพระธรรมเทศนาชุดนี้เนี่ยเรียบเรียงเมื่อนานมาแล้ว เพื่อสื่อสารหลักธรรมในบริบทสังคมเมื่อ100 ปีก่อน แต่แก่นธรรมสำคัญที่อยู่ในนั้น อย่างเรื่องความไม่ประมาทจากโอวาทสุดท้าย หรืออริยสัจสี่เรื่องปัญหาและทางแก้ หรือทางสายกลางที่นำไปสู่ความพ้นทุกข์ ลองคิดกันดูนะครับว่า หลักการเหล่านี้มันยังคงมีความหมายไหม หรือว่าเราจะเอามาปรับใช้กับชีวิตของเราในโลกยุคปัจจุบัน ที่มันดูจะซับซ้อนขึ้น เปลี่ยนแปลงเร็วขึ้นได้ยังไงบ้าง หรือว่ามันเป็นหลักธรรมที่ใช้ได้แค่ในอดีต ก็น่าจะเป็นคำถามที่แต่ละคนอาจจะมีคำตอบที่ต่างกันไปนะครับ